ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Roblox นะครับใน map Metro Life นะครับ วันนี้มาครั้งแรกนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ map นี้ก็เป็น map ที่ค่อนข้างจะ ดีขึ้นนะครับและก็สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูบ้านกันดีกว่าบ้านมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ บ้านใน Metro Life นะครับ ก็มี เริ่มจากห้องครัวกันก่อนนะครับ มี เครื่องซักผ้านะครับ สองเครื่อง โต๊ะทำอาหาร อะไรเนี่ย หลังบ้าน มีหลังบ้านด้วยครับ มีเก้าอี้ มีโต๊ะนะครับ หลังบ้าน แล้วก็มี เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เอาไว้จับฝุ่น เกาะฝุ่นนะครับ อันนี้ก็ อ่างล้างมือแล้วก็มีเครื่องเตาอบนะครับ มี เตาทำอาหารแล้วก็มีเครื่องดูดแก๊ส มีเครื่องดูดควันมีไหมวะ น่าจะมีนะครับ ส่วนสามห้องแรกนี่เป็นสามห้องแรกนี่เป็นห้องสองห้องแรกนี่เป็นห้องนอนกับห้องเล่นเกมนะครับ ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ก็อาบน้ำได้เลยนะครับ อ่าเหมือนกับแบบ Livetopia Roleplay เลยนะครับ นี่ มีจอย มี ขอแบบมีเกมมี เอ่อ ห้องนั่งเล่นห้องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงครับ ที่นั่งเล่นนะครับ แก้ไขห้อง ส่วนตัวผมนี่ยังไม่ถัดถ่ายเลยนะ แต่แต่เรือเดิมๆเนาะ มีโคมไฟนี้ตกแต่งได้นะว่าเราจะเอาอะไร ดูก่อนเรืออะไร เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมันเป็นเรืออะไร หวานไส้จริงได้เรืออำพรไพศิลป์ นะครับ เราก็อยากสนใจดีกว่าครับเรื่องเรือหางยาวเนี่ย มาสนใจเรื่องเรือดีกว่าครับ โอเค ก็มาเป็นถนนแบบ มามืดนะครับถนนอะไรเนี่ย ถนนนกนางนวลนะครับ ผมบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ บางคนหมั่นไส้ที่บ้านได้ได้บ้านที่หนึ่ง <laughs> อย่าไปอันนี้ครับปิดประตูนะครับ เปิดเป็นเข้ามาเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องยุ่ง ประตูก็ล็อกซะ ได้เรืออำพรไพศิลป์มาครับ แต่ไม่ได้ถ่ายครับผมไม่ได้ดูเฉย เช็คคอมพิวเตอร์ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปของแมป Metro Life นะครับ ก็ไม่ได้มา เล่นนะครับก็มาเล่นเฉยๆครับ แต่อันนี้คลิปนี้ถ่ายทำสดนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับก็เพราะว่ามันสี่นาทีห้านาทีกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวลงจริงเนาะประมาณสิบนาที ช่วงนี้นั่งเล่นก่อนนั่งเล่นก่อน ตีสองก็ทันแล้วครับเดี๋ยวเราไป ประตูล็อกนี้ดีกว่า ด้านนอกก็จะมีแบบแหวนนะครับเวลากดกริ่งนะกลิ้งกลิ้ง แล้วก็ปิดตรงนี้ครับ เราไปก่อน <coughs> เดี๋ยวรถไปนะครับ นี่รถที่ผมแต่งมานะเป็นรถคล้ายๆกับในเกมเกมจับรถซิ่งจำลองเลยครับ ปีกท้ายด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาก่อนจะรับคุณไปครับเดี๋ยวผมขอไปล้างรถก่อน เออล้างรถเติมน้ำมันเติมน้ำมันอะไรเงี้ย ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่นี่นี่ด้านซ้ายด้านซ้าย ใช่ปะด้านซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ เสียงอาจจะนิดนึงครับเพราะว่าเสียงเครื่องยนต์เรือนะครับ อันนี้เติมน้ำมันแบบส่วนตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปล้างรถก่อน ล้างรถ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  ไม่ล้างไม่ได้ปะ เครื่องนี่ คลิปนี้จะทำสดจริงนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ ต่อไปก็ล้างรถเสร็จแล้วกระเป๋านะครับ อ่าโอเค สำหรับแบบนี้ครับก็ออกมาสวยงามมากนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมานะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับ ไว้กลับมาครับก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับ part หน้าจะมีอะไรมาอีกนะครับก็เดี๋ยวรอดูใน อัปเดตอะไรมาใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็เจอกันในเร็วๆนี้นะครับ